กด G เพื่อ summon แล้วก็วางมอไซค์บนพื้น เรียบร้อยใช้ ทีนี้กดขี่ กด G เพื่อเติมน้ำมัน กดขี่กด F โอเค ควบคุมรถก็ spacebar เบรก F get out R horn อ่า N เปิดไฟหน้า อ่า ปิดไฟ กดบวก to speed up กดบวก บวกไหนไม่รู้นะ กด X radio เปลี่ยนเพลง กด X ค้างไว้อะ กด X ค้างไว้เลือกเพลงได้ เอาเอาอะไร เอาช่องไหนดี หรือปิดเพลงดี ปิดเพลงแล้วกันรำคาญ มา เป้าหมายของเรายังไม่เหมือนเดิมฮะ เราก็ต้องไปที่นี่เหมือนเดิม ไอแผนที่ต้องลงล่างใช่ไหมดูแผนที่ก่อนดิ เราต้องลงล่างกลับรถลงมา กลับรถก่อน เลี้ยวเลี้ยว โอ้โห ควบคุมรถควบคุมยากมาก <coughs> กล่องนี้เปิดไปแล้วนี่
เออ
เออมีมอเตอร์ไซค์ชีวิตมันดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> มีมอเตอร์ไซค์ชีวิตมันดีอย่างนี้นี่เอง เอาก็เดี๋ยวลงก่อน เก็บรถกดอะไรวะ เก็บรถกด G เหรอ คือจอดรถอย่างนี้ได้เลยเหรอ ทิ้งไว้อย่างนี้เหรอ เชี่ย กูกลัวรถพังจังเลยเนี่ย หารถไปที่ซ่อนก่อนดิ ซ่อนรถก่อนได้ปะ เข้าไปบวกกับมอนแล้ว ขอจอดหาที่จอดรถก่อนแล้วกัน ขอดูปืน tier สองก่อนดิจะแจ่มขนาดไหน Activate all field สาม fuse box ไม่สาม fuse box เนี่ยไหนวะ ใช้ฟิลธรรมดาไม่ได้ต้องเป็นสามฟิลด้วยนะ ต้องเป็นสามฟิล ไอ้สาม fuse box มันอยู่ไหนวะ เออ ต้องเป็น fuse box ด้วย fuse box สามฟิล ต้องมีที่ปีนอีกอะ Activate สาม fuse box สาม fuse box เหรอ ลองเดินเลาะๆดูรอบๆมัน อืม ข้างล่างนี้วะ ข้างล่างนี้ก็ไม่มีอะไรอะ สาม fuse box สาม fuse box เหรอ สาม fuse box อยู่ไหนวะ ตรงนี้เราเข้ามาแล้ว เหลือแค่ข้างบนที่เราไม่ขึ้นไป ชั้นบนขึ้นไงวะ อืม มีทางพาดตรงนี้ข้างบน ให้กูกระโดดเอาไงวะ ทางนั้นเหรอ มีทางปีนป่าวะ สาม fuse box สาม fuse box ใช้ฟิวธรรมดาไม่ได้ ต้องเป็นสาม fuse box ด้วย ลองดูหน้าไม้ tier สองดิ บันไดตรงนี้ปีนได้ป่าวะ บันบันไดบันไดเงา บันไดเงาเฉยๆไม่มีอะไร ก็เพส สาม fuse box อยู่ไหนวะ Fuse box fuse box fuse box อยู่ไหน fuse box อยู่ไหน Fuse box มันอยู่ไหนวะ มันต้องมีทางเชื่อมดิ บอกว่าสาม fuse box มันไม่น่าจะไกลจากอาคารมากอะ fuse box กล่องฟิว ทั้งหมดสามกล่อง โอเคเปิดแล้ว ของของ โอ้ ยิงทะลุหน้าต่างได้ด้วยเหรอ มันก็เก่งเกินไปยิงทะลุหน้าต่างได้เนี่ย นี่วะนี่ใช้ใช้ fuse box ป่ะวะ ฟิวกด F อ๋อใส่ฟิวเราต้องเราต้องมีฟิวนะต้อง craft ฟิวก่อน Loading powder โอเค ต้องใส่ฟิวก่อนไม่งั้นก็ไม่ได้ มันก็จริงจังเลย ตรงนี้รู้สึกว่ามันมีจะมีฟิวอยู่นะ หลบก่อนหลบก่อน โอ้ยิงจนห้องควบคุมบุพังแล้วมั้งเนี่ย สาม fuse box เราใส่ไปแล้ว ตอนนี้กี่ฟิวแล้ววะ สองฟิวปะ สองฟิววะมีอันนั้นฟิวหนึ่ง หลังนี้อีกฟิวหนึ่ง ตรงนี้เปิดได้ปะ room key อ๋อข้างล่างเราเก็บมาเนี่ย เปิดได้ปะ room key room key เปิดไม่ได้อ่ะ room key เอาจากไหนวะ แต่ว่าจำได้ว่าเหมือนเคยได้ room key มาแล้วนะ เปิดไม่ได้แฮะ เดินอ้อมก็ได้ นี่อะไรเนี่ย กด F กด F ค้างไว้เหรอ กด F F ธรรมดา F to ใช้ furnace เก็บ bucket ข้างบนนี้ นี่กระโดดลงไปก็จบไปเลยขี้เกียจขึ้นใหม่ อันนี้เป็นกระดาษกับถัง ฟิวอีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ ยังเหลือที่ใส่ฟิวอันหนึ่ง ใส่ฟิวอันหนึ่ง แตกไปดิ กด F ไม่ได้ฮะ ฟิวตรงนี้เราใส่แล้วสอง เหลือตรงไหนอีก ฟิว ยังเหลือใส่ฟิวอีกที่หนึ่ง หาใส่ฟิวก่อน น่าอยู่ในอาคารไม่กี่อาคารนี่แหละ ฟิวฟิว อืม เหลืออาคารหนึ่งอาคารฝั่งโน้น มันขึ้นทางไหนวะหลังคาเนี่ย อาคารนี้ก็น่าจะต้องมีฟิวด้วย แต่เราไม่รู้ว่ามันเข้าทางไหนหลังคา มีกล่องด้วยฮะ กล่องก่อน ห้องน้ำ กล่องใส่ฟิว กล่องใส่ฟิว ตรงนี้มีวะเหมือนเป็นห้องธรรมดา เหลือชั้นบนที่ยังไม่ขึ้นไป จะขึ้นไปยังไงวะ เดี๋ยวสิ มีทางขึ้นดี ทางขึ้นอยู่ไหนวะ ประตูนี้เปิดได้ปะเปิดไม่ได้ประตูปิดตาย ต้องหากล่องใส่ฟิวอีกอันนึง อืม อืม ตายไป เอ๊ะกล่องใส่ฟิวอันนึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย อืม ไปไม่ได้แฮะ ข้ามไปฝั่งนู้นยังไงวะ หาทางขึ้นไม่เจอเลย โดดข้ามก็โดดไม่ได้ เขาผู้เฒ่าเดินย่องเว้ยเขาผู้เฒ่าเดินย่อง มีทางขึ้นทางอื่นไหมเนี่ย อืมไอ้นี่สองตัว หิวหิวหิว โอ้ยเชี่ยตาย เฮ้ย โอ้ ข้อดีของการคือมีแคมป์ไฟคือแบบเราเกิดได้สบายขึ้นไม่ต้องเกิดไกล อ๋อ เราได้ฟิลมาแล้วสองอันเราใส่ fuse box แล้วสองอัน ยังเหลือ fuse box อีกอันหนึ่ง ไอ้ fuse box อีกอันหนึ่งมันอยู่ไหนเนี่ย fuse box อีกอันหนึ่งเหรอ กลับไปเก็บศพเลยแล้วกัน ขึ้นไปชั้นบนนี่ขึ้นยากจริงเลย เหลือ fuse box อีกที่หนึ่งอยู่ไหนเนี่ย ค่า sanity กูเยอะมากเลย จะผ่านตรงนี้ยังไงวะ ไม่เหลืออีกที่หนึ่ง ยังไม่ผ่านสักที มันเคลียร์บอสไปยัง โอ้โหตกใจหมดเลยนึกว่ามอน ใส่ฟิว โอเคฟิว X หนึ่ง บิวหนึ่ง power restore รอ ประตูไม่เปิดอะ ประตูเปิดปิดแล้วแต่อารมณ์นึกไงวะ เมื่อกี้ยังเปิดอยู่เลยตอนนี้ปิดแล้ว เอ๊หรือว่ามันจะเป็นแบบนี้วะก็คือตอนเนี้ยมันยังปิดอยู่แต่ว่าถ้าเกิดมันกลางวันปุ๊บมันจะเปิด อย่างนี้ป่ะ ต้องรอให้มันเช้าก่อน มันถึงจะเปิด แต่ตอนนี้คือปิด ส่วนฟิลเนี่ยตอนนี้คือแม่งหาย อะไรของมันวะ ต้องให้มันเปิดให้ป่ะล่อตีนมาไหม โอ้ดิล่อตีนมันดิ อืม ล่อตีนมามานี่เปิดประตูให้กูหน่อยดิเออเอาละ ไม่มีกุญแจฟิวหรือกุญแจประตูอะไรสักอย่างป่าวะ ไม่มีเลยเหรอ อืมน่าจะเปิดประตูให้แล้วล่ะ ไม่ได้เปิดประตูให้เลยเนี่ย มันเข้ามาไงของมันวะ ไปเชื่อเอ้ย ต้องรอรอกลางวันอย่างเดียวละ ไม่ทางอื่นละ ไส้ยิงหน่อย ขึ้นไปหลังคาไม่ได้เว้ย บันไดขึ้นทางบน ได้ยังไงวะ นี่เหรอ เฮ้ย อยากกินก็ได้วะ ตอนนี้ประตูปิด Control room key อะไรวะ แต่ว่าตรงนี้ตอนแรกไม่มีนี่นะ เอ้ยเฮียเฮีย คือคือทำเฮียอะไรเนี่ยท่าเฮียอะไรเนี่ย อ๋อเข้าใจละคือเราต้องข้ามทั้งสองฝั่งนี้ เอาไงดีวะ สวยละพลาดว่ะเอาไงเอาไงเอาไง เอาใหม่เอาใหม่ เฮียเกมแม่งโคตรไอ้นี่เลย โอ้โหแม่งบอสเฝ้าอีกแล้ว โอ้ ขึ้นข้างบนขึ้นบน ขึ้นบน ต้องบุกกลางคืนนี่แหละ เฉยต้องกดให้มาก่อน เฟอร์แนนซ์อ่ามาแล้วมาแล้ว โอเค ไปดิวะ ต้องกดเองป่าวะ ต้องกดแล้วค่อยโดดป่ะ อู้เชี่ยเกือบไม่ทัน โอ้ โดดข้าม furnace มา โอเคข้ามมาได้แล้วไอ้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้เดินไปทางนี้ โอเค เปิดกล่อง เก็บของ ข้ามมาเก็บของ ไป วิ่งขึ้นข้างบน อ่ามาห้องนี้ เก็บของ เก็บของเก็บของ โอ้ เก็บของเก็บของเคลียร์ ของเก็บของ โอเค กูเดินหาอยู่ตั้งนานนี่แม่ง เกมนี่มันไม่ธรรมดาเนี่ย เดินหา ไอ้เชี่ยมีรูลงข้างล่างด้วย มีรูลงข้างล่างด้วยครับพี่น้อง เฮ้ยเชี่ยสวยแล้วสวยแล้วตาย ไอ้เหี้ยกูต้องเริ่มใหม่เนี่ยเอาเหี้ยเอ้ย ตกจากที่สูงตายอีกแม่ง โอ้ โอ้ยแม่งเอ้ยกูต้องเริ่มตั้งแต่แรกโอ้ย ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นว่ะ ต้องรีบบุกตอนนี้แหละ โอ้เริ่มใหม่ตั้งแต่แรกแล้วครับพี่น้อง โอ้ พลาดไม่ได้พลาดตายพลาดตายเลยโอ้ ชุดเหลืองแล้วว่ะเดี๋ยวต้องซ่อมชุดนะเนี่ยกลับไปรอบนี้ต้องซ่อมชุดละ ชุดแม่งเหลืองละ ไม่ซ่อมชุดก็ต้องคราฟชุดใหม่ทั้งเซตอะ ปีน เฟอร์แนนซ์มาเร็วเฟอร์แนนซ์ เออเฟอร์แนนซ์มาแล้ว ไอ้เชี่ยผี ห้ามพลาดห้ามพลาด โอเคไป มีทางลงค่อยๆลงค่อยๆลงแม่งสูงมาก ค่อยๆลูดลงไปค่อยๆลูดลงไป เมื่อกี้กูตกไปตายเลยโคตรสูง เก็บของ โอเค กดเก็บกล่อง ของเก็บของเคลียร์เก็บของ โอเค ปืน